สวดโอ้นั่นเด้ช็อตเด็ดค่ะช็อตเด็ดช็อตเด็ดรอบค่ำนะรุ่นรอบสุดท้ายจ้ะพี่น้องค่ะมันมืดแห้งแล้วจ้ะสวดสวดแน่สวดสวดแน่
แต่ว่าเป็นป่า
นั่นโอ้ตัวให้คอยอยู่อีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็ตั้งสะดุ้งดีๆก่อนจะปรับจอน
ตั้งสะดุ้งก่อนกราบสวัสดี เอฟ ซี นุชโก้ชาแนลจ้า ยกยอรอบค่ำจ้า รอบค่ำแต่ว่าอยู่ในกล่องนี่แจ้งแจ้งเลยค่ะมันคือเก่าเบอร์ไตมันไหมมันไหม
ไม่ได้อะไร
ไม่เท่าไหร่อ้าวมาลุ้นทางนี้จ้า
ไม่ไม่มีอะไร
ทางนี้ก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ
พูดแล้ว
อืมบ้านไซงามกับบ่เท่าใดคือกัน
มันก็จะกระตุกนะ
แม่นลุ้นยกยอรอบค่ำจ้ะ
ตายโอ้ยบอลทุบๆใช่ไหม้
โอ ยเขาบ่เขาบ่
มัน เอามีเท่าไหร่
อืมได้อยู่ได้อยู่ค่ะสองสามตัวอยู่จ้ะ
บ่มีอะไร
ได้บ่ได้บ่โอ้ได้ตัวหนึ่งค่ะมาทางพี่ทางพี่ทางพี่ไปทางไหน
ไปเห็นหงกับไปเห็นทางไปกัน
เอ้ยได้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าอยู่ไกลกันเนาะจ้ะอืม
จะดึงหูความด้วย
ปลาตัวน้อยปลาตัวน้อย
ไม่เรื่องอันนั้นดิ
อืมอืมอืมได้หลายอยู่จ้ะได้อยู่ได้อยู่นี่รอบนี้ได้หลายปลาได้หลายตัวอยู่ค่ะสี่ห้าตัวอยู่จ้ะเอาแม่เอาแม่ตัวนั้นเลยอ่ะว่างมาพี่ที่นี่ค่ะห้วนฝีมือไม่ใช่ย่อยเลยนะคะนางเนี่ยเป็นแต่แสบเนาะพี่ค่ะมองหนึ่งค่ะอันนี้ปลาอันนี้ปลาอย่างอันที่ตาย
ตึกอยู่บ่ แต่ปลาอันเดียวกันนี่ละเอ้ยเทลงหัน
บ่โอเทลงซื่อยกแล้วยกแล้วยกแล้ว
มีไหม
ไม่ได้สักตัวเลยค่ะ
ไม่มี ไม่มี
โอ้ได้อยู่นั่นดีสามตัว <laughs> สามตัว บ้าน เอฟ ซี ฝนตกบ่น้อ สวดโอ้นั่นเด้ช็อตเด็ดค่ะช็อตเด็ด
อืม
ช็อตเด็ดรอบค่ำ อืม
ขึ้นฮอดบ้านแล้วได้อนี่บ่
ได้แก้วหนึ่งอยู่จ้า นี่ละ อืม เอาคำมาก็ได้อยู่ได้เนาะ อ่ารุ่นรอบสุดท้ายจ้าพี่น้องค่ะมามันมืดแห้งแล้วจ้า สวดสวดแน่สวดสวดแน่ นั่นโอ้ ตัวให้คอยอยู่อีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็ตั้งสะดุ้งดีๆก่อนจะฝากจอน
ตั้งสะดุ้งก่อน โอ้ยตัวให้ผู้ยกอยู่ต่ออีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ว่าสิเมื่อแล้วพี่ตายเอาอีกเอาอีกรอบนึงเอาอีกรอบนึง
อ๋อ
โอ้ยเนาะบัดสิเมื่อผัดได้อยู่จ้า
ตัวให้น้องลง
รอบแถมรอบแถมจ้า เอารอบแถมเป็นจังไดรอบแถมเป็นจัง่ได
มาบ อ่าสวดแล้วสวดแล้ว
นั่นรอบแถมก็ได้อีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
ไม่รอบเดียว้
โอ ยว่าสิเมื่อบ่ได้เมื่อล่ะค่ะผู้ยกสะดุ้งก็ได้
อันนี้ละ
เออเอาอีกเอาอีก แถมอีกรอบจ้าแถมอีกรอบ อ่า แถมย้ำใดก็ได้ปลาย้ำนั่นเนาะ นะ
อืม
เออ แถมอีกรอบจ้า
อ่อนกำลังลงแล้วบ่ทางนั้น
อ่า
ราคาฝนอีกเนี่ย
เมืองเมืองแถมรอบนี้เป็นจังไดเนาะ
บ่อนแล้วบ่อนแล้ว โอ
โอ้้
ไม่เท่าไหร่มีเล็กน้อย
โอเคจ้าบอทบอกระดอจ้าโอเคค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามเป็นกำลังใจนะคะ ผู้ใดอยากได้ปลาซิวไปหมกไปหยังกัดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยจ้าเดี๋ยวนุชโก้ชาแนลจะเอาไปฝากถึงบ้านเลยเนาะค่ะเนาะเนี่ย จะตามไปกดหัวใจให้ถึงบ้านเลยนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายป้าต่าย บ๊ายบาย เอฟ ซี ตัวยงนุชโก้ชาแนลนะคะ นางเอกเดี๋ยวบ่เห็นหน้าเลยค่ะเพราะว่ามืดแฮง